สวัสดีค่ะทุกคนมาปลูกข้าวอีกแล้วนะคะ ดูค่ะโอ้สมาชิกเยอะมากเต็มกระท่อมแล้วนะคะ วันนี้คือบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะทุกคน คือ อันดับแรกเลยก็คือฝนตกนะคะ เมื่อคืนน่ะทำให้ดินนุ่มมากๆเลยค่ะ เวลาเราปลูกข้าวน่ะแล้วดินมันจะนุ่มอย่างเนี้ยขุดขุดดินก็สนุกนะคะ แล้วดู รถเครื่องมาถึงที่เลยค่ะ แล้วเป็นไร่ของใครคะ ไร่ของผู้บ่าวเฒ่าทองดีค่ะ <laughs> คุณพ่อรู้สึกว่าไร่ของคุณพ่อทองดีนี่มันออกมาทุกปีเลยนะ มาทุกปีแต่เธอไม่เคยไปแกฉันเลยนะ <laughs> นี่ทุกคนเจ้าของไร่นะคะ แล้วดูคนปลูกข้าวนะเยอะแยะเลย บรรยากาศดีมากทุกคนเห็นไหมเราจะแบ่งกันชัดเจนนะทุกคนฝั่งนี้คือเราทำไร่อีกฝั่งหนึ่งก็ยังคงเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะเราทำแนวกันไฟไว้ค่ะทุกคน อ่านี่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  <laughs> อ้าวเอสซีกาสโมเจอกันหรือยัง <laughs> คนเยอะมากทุกคน เพราะว่าแบกรถเครื่องมามาถึงที่เลยนะเออปีนี้ไม่ต้องแบกเข้าไกลค่ะทุกคนเพราะว่ามันผ่านทางนะ ดูเด็กน้อยเด็กใหญ่นะแบกอยู่ในช่วงปิดเทอมด้วยไงทุกคน อยู่ในช่วงปิดเทอมด้วยก็เลยมีเด็กมาเยอะมากๆเลยนะคะ ลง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  บรรยากาศในกระท่อมนะคะอุ้ยแม่ครัวแม่ครัวไปทักทายแม่ครัวหน่อย ดูค่ะทุกคนดู
Mua ai làm không ạ?
แกงอะไรคะแม่ครัว อ๋อข้าวเบอร์อุ้ยข้าวเบอร์โพเซอร่อยแน่นอนค่ะทุกคนนี่ ดอกดิงดอกขาวดอกอะไรนะ ดอกกู <laughs> ดูหมูนะทุกคนหมูห่อใหญ่มาก เออแกงข้าวเบอร์ใส่หมูใส่โพแซนะคะทุกคนอร่อยจริงๆเลย นี่ในกระท่อมนะทุกคนโอ้บรรยากาศดีมากเลย ดูคนปลูกข้าวอยู่ฝั่งนี้นะคะ คนเยอะนะทุกคนคนเยอะนะแป๊บเดียวยังไม่ทันหิวข้าวมันก็จะเสร็จแล้ว บรรยากาศก็ยังคงครึ้งฟ้าครึ้งฝนเหมือนจะตกลงมาเรื่อยๆนะคะทุกคนดู บรรยากาศดีมากๆเลย หลุมก็คือแบบกว้างมากๆวันนี้เวลาหว่านไม่เข้าแล้วก็คือ หุยน่ารักจังเลยสัญญาณน่ารักจังเลย สัญญาณสัญญาณดูหน่อยสิสัญญาณปลูกข้าวเหรอลูกสัญญาณหันหน้ามาฝั่งนี้ลูก สัญญาณหันหน้ามาหามูนางอุ้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้ อุ้ยก๋วยมันก็น่ารักน่ารักนะลูก <laughs> เออใส่เบาได้เบานะลูกนะอย่าใส่เยอะนะ <laughs> แบ่งเม็ดข้าวกันนะ อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรคะ
บุตรบอง
มือตามบอม ข้าวเปลือกหนา <laughs> ข้าวกั้งหนา
ไม่รู้
<laughs> อันนี้คือข้าวสายพันธุ์กั้งหนานะคะทุกคน
น่าสิยินน่าอะไรกูจะ บอกน่าคือว่าเด้อ บ้ามาสุดเดินกับพวกป้า ไม่ยากนะก็จะได้ลาบอกว่านี่การมีเจรู้ดีอ่ะ
<laughs> เคยแก
เบอังมองเบอังกาสเต ร้องอันทางเยแล้วเดี๋ยว อุ้ยตาชู
อืม ล่ามีล่างกูแน่ไม่อืมเพแกนะกูเว้ยไม่สีแล้วไหม ข้าวเบอร์ข้าวเบอร์มากินข้าวเบอร์
อืม
เรียบร้อยพอแล้วเต็มอ่าคนต่อไปเข้ามาค่ะ ข้าวเบอร์ข้าวเบอร์โอเค ข้าวเบอร์หม้อใหญ่มาก แกะแกะแกะ
ขอโทษ
แกะแกะแกะ เออดูวงขี้เหล้านะทุกคนวงขี้เหล้า เร็วเร็วกินข้าวเร็ว กินเร็ว ไปต่อของคุณยายต่อนะคะ ทุกคนคุณยายอยู่นู่นไร่คุณยายอยู่ตรงนี้นะคะ นี่โอ้ย เออไร่คุณยายอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้คือไร่ของคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไร่คุณยายค่ะ